เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน Line คุกกี้รันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาวิ่งทำคะแนนดูกันสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ ก็พอดีอันนี้ ID นี้เป็น ID ของ น้องคนหนึ่งนะครับ ที่คุยสนิทกันในเฟซพอดีเขาให้ยืมมา cast นะครับ วันนี้ผมจะมาวิ่งทำคะแนนกันนะครับ ผมจะลองใช้เซตตามพี่บิ๊กดูนะ ใครที่ได้ติดตามคลิปพี่บิ๊กอ่ะ ก็คือ ตอนนี้คุกกี้เลมอนเนี่ยมันปรับความสามารถคือสามารถทำคะแนนสูงได้แล้วไง แต่มันมีข้อแม้คือมันต้องใช้สมบัติอันนี้ครับ คือพี่บิ๊กเขาใช้ตามนี้เลย พอดีน้องเขามีสมบัตินี้พอดีเลยไง เดี๋ยวผมจะมาใช้กัน ถ้าติดวิ่งนี่ได้ยิ่งดีนะครับ booster ที่จะใช้นะครับ ก็เป็นความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น 17% นะครับ แต่ข้อเสียของเซตนี้ก็คือ มันจะวิ่งเร็วไง บางทีถ้าเราหลบไม่ทันเนี่ย คือมันก็ต้องชนอยู่แล้วไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ล้านเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันเลย ไปเลยครับ เพราะว่าเซตตอนนี้คือเป็นเซตของ ตัวเลมอนนะครับ ทำคะแนนได้ดีมากนะครับ พี่บิ๊กเขาทำได้ประมาณ100 ล้านขึ้น ประมาณ100 ล้านขึ้นนะครับ โหโหดมากอ่ะ เห็นไหมครับ แป๊บเดียว8 ล้านแล้วครับ คะแนนขึ้นไวมาก แล้วก็ตอนนี้คุกกี้สายใหม่ตอนนี้เขาปรับคะแนนลดลงแล้วเนาะ อาจจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ เอา หลบไม่ได้ครับไปตรงนั้นอ่ะ กระโดดแล้วมันไม่ยอมขึ้น โอ้แป๊บเดียว21 ล้านแล้วครับ Bonus time ครับ ด่านสุดท้ายนี่ผมว่าผมชนแหลกแน่เลยอะเพราะว่าผมยังไม่ชินด่านสุดท้ายไง เอาชนอีกแล้ว ผมยังไม่ชินด่านสุดท้ายไงเพื่อนๆ โอ้ยดีครับ แหลกเลยครับคะแนนเยอะ50 ล้านแล้วครับ เอาเรียบร้อยครับ ต่อไปชูครีมครับ โอ้โห ผมอะไรจะดวงซวยยังไงเนี่ย วิ่งวนด่านแล้วครับ เนี่ย โอ้โหแปดหลายรอบแล้ว เสกแล้วครับ โอ้จบแล้วครับ ก็ได้85ล้านนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะเซตนี้นะครับที่จริงเนี่ยถ้าเล่นได้ดีเนี่ยเกิน90ล้านเผลอๆเนี่ยเกิน100ล้านเหมือนพี่บิ๊กแน่นอนนะครับ ก็ได้แค่นี้ถ้าเป็นได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้วแหละนะครับก็ เพื่อนๆก็ลองไปใช้เซตตามนี้เนาะใครที่เล่นเซนเซียนเนี่ยเกิน90ล้านเกิน100ล้านแน่นอนนะครับลองไปเล่นดูเนาะนะครับมันวิ่งเร็วจัดอ่ะบางทีผมหลบไม่ทันไง เพราะว่าผมยังไม่ค่อยชินเรื่องการวิ่งแบบเร็วๆไง นะครับก็ลองไปเล่นดูเนาะนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิ่งเก็บคะแนนนะครับก็ นะครับใครที่มีสมบัติพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้เซตตามนี้ได้เลยนะครับก็วิ่งเก็บคะแนนก็วิ่งทำคะแนนก็ขอไว้เท่านี้กันเนาะพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ